สวัสดีครับ ร้านพูนเสมอแทรคเตอร์นะครับ วันนี้มี MU4902 นะครับ เข้ามาใหม่ รถขนาด 49 แรงนะครับ ดูภายนอกก่อนนะครับ สีตัวเดิมนะครับ ฝากระโปรงเดิมๆนะครับ สติกเกอร์ต่างๆ ครบนะครับ ไม่ซีไม่จางก็ถือว่าสภาพยังสมบูรณ์นะครับ ในส่วนของภายนอก สีตัวเดิมนะครับ ท่อนคลัตช์ยังไม่เคยตัดนะครับ เครื่องก็เดิมๆ ขาหน้าเดิมนะครับ แต่ว่ามีที่ว่าลูกค้าเดิมเขาเปลี่ยนซีลล้อหน้านะฮะ ปากใบดันแล้วก็คานด้านล่างก็จะมีเก็บสีรอยถลอกนะครับ แค่นั้นนะครับ ยางหน้ายางหลังก็ยังเหลือๆนะครับ กระทะล้อก็เดิมๆ ห้องโดยสารเบาะเดิมนะครับ ซุ้มล้อซ้ายขวาสีเดิมนะครับ พวกชุดควบคุมอะไรต่างๆ ชุดคันเกียร์อะไรพวกนี้ก็ยังอยู่ในสภาพเดิมนะครับ สติกเกอร์ต่างๆ ก็ยังอยู่ครบนะครับ ไม่มีลอก ไฟเลี้ยวไฟท้ายนะครับ อยู่ครบ ด้านท้ายเดิมๆนะครับ ด้านท้ายยังไม่เคยแกะนะครับ สี่ล้อหลังฝาบนอะไรพวกนี้นะครับ ยังอยู่ในสภาพเดิม ท้ายเดิมๆ ด้านท้ายไม่มีแกะอะไรนะครับ ยางก็ถือว่ายังใช้ได้อีกนานนะครับ พวกสีตัวพวกนี้ยังเดิมๆทั้งหมดนะครับ มาร์กโรงงานอะไรก็ยังอยู่ เครื่องก็เป็นเครื่องเดิมนะครับ เดี๋ยวมาดูรายละเอียดอีกทีหนึ่งนะครับ ตัวเครื่อง ด้านนี้ก็จะมีเปลี่ยนซีลล้อหน้านะครับ จากเจ้าของเดิม จะลองดูเครื่องยนต์นะครับ เครื่องยนต์เดิมนะครับ เครื่องยนต์ยังไม่เคยแกะนะครับ ก็ยังอยู่ในสภาพเดิมๆนะครับ ฝาบนไม่เคยเปิด พวกพลาสติกครอบน้ำอะไรพวกนี้ไม่มีแตกนะครับ พวกปั๊มน้ำเดิมนะครับ ไม่มีแกะพวกหัวฉีดอะไรต่างๆนะครับ ปั๊มเปิ๊มอะไรพวกนี้ไม่เคยแกะนะครับ เครื่องเดิม เครื่องก็แห้งนะครับ ไม่มีจุดรั่วซึมนะครับ เครื่องยนต์ติดง่ายนะครับ เดี๋ยวดูน้ำปกตินะครับ น้ำไม่ดัน เครื่องไม่มีไอนะครับ ก็ถือว่าเครื่องดีนะครับ รถสภาพก็ค่อนข้างจะสมบูรณ์นะครับ ระบบไฮดรอลิกหน้าหลังยกขึ้นยกลงปกตินะครับ น้ำหนักพวงมาลัยซ้ายขวา น้ำหนักปกตินะครับ ไม่หนัก น้ำหนักเวลาเหยียบคลัตช์เหยียบเบรกก็ปกตินะครับ ก็ยังถือว่าโอเคนะครับ สภาพรถโดยรวมก็ถือว่าดีนะครับ ในส่วนของพื้นฐานนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องยนต์ระบบเกียร์อะไรต่างๆ ก็ถือว่าดีนะครับ ตัวนี้ไม่ได้มีซ่อมอะไรนะครับ แต่ที่ว่าจะเห็นเพิ่งเห็นนะครับ ฉีดน้ำล้างๆเนี่ยจะมีเหมือนซีลเดยหมูนะครับ ซึมๆนิดนึงเดี๋ยวที่ร้านเปลี่ยนให้นะครับ นอกนั้นก็ไม่มีอะไรนะครับ ระบบพื้นฐานนี่คือปกติเลยนะครับ รถไม่ได้รื้อไม่ได้อะไรนะครับ ระบบเกียร์ก็ทำงานปกติทุกเกียร์นะครับ ท้ายเทยเวลาวิ่งเร็วก็ปกตินะครับ สำหรับ งานไร่นะครับ ใช้ดานใช้ไถนะครับ ตัวนี้น้ำหนักตัวค่อนข้างเยอะนะครับ ก็จะเหมาะกับงานไร่นะครับ น้ำหนักที่ว่าเน้นดันเน้นอะไรพวกนี้นะครับ คันนี้มีอุปกรณ์ 2 ชิ้นนะครับ มีใบดันหน้าแล้วก็ผานพรวนช้างนะครับ ราคาเปิดไปที่ 549,000 บาทนะครับ ถ้าสนใจก็สามารถติดต่อได้นะครับ ร้านพูนเสมอแทรคเตอร์เบอร์โทร 063-4539224 หรือ 099-4945351 ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆนะครับมี ญาติพี่อะไรพี่น้องอะไรพวกนี้นะครับ ถ้าเกิดสนใจรถไถมือสองก็ติดต่อได้นะครับ ทางร้านมีค่าแนะนำให้ ขอบคุณมากครับ